สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้เป็นคำทำนายในเดือนมกราคมปี สองห้าหกสอง ซึ่งเป็นคลิปแรกของปี สองห้าหกสอง นะครับ คลิปนี้เป็นของชาวลัคนาราศีกรกฎ ก่อนที่ทุกท่านจะเข้าไปฟังคำทำนายนะครับ เหมือนเดิมครับ ขอให้ทุกท่านเข้าไปตรวจสอบลัคนาราศีเกิดได้ในเพจ SAWANG HORA หรือท่านต้องใช้วันที่เดือนปีเวลาและจังหวัดเกิดของท่าน เข้าไปในเพจของเรานะครับ กดลิงก์นะครับ เพื่อไปป้อนข้อมูล ดังกล่าวนะครับ เมื่อท่านทราบแล้วว่าตัวท่านอยู่ในลัคนาราศีกรกฎ ก็สามารถฟังคำทำนายคลิปนี้ได้เลยนะครับ ดวงนะครับในเดือนมกราคมปี สองห้าหกสอง ของชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวประจำตัวนะครับของชาวลัคนาราศีกรกฎได้แก่ดาวจันทร์นะครับ จึงทำให้การดำเนินชีวิตนะครับในรอบ สามสิบ วันนะครับหรือ หนึ่ง เดือนของชาวลัคนาราศีกรกฎ จะพบพาเรื่องราวต่างๆนับวนไปทั้งหมด สิบสอง เรื่องราวนะครับนะครับ แต่ถ้าผมจะพูดครบถึง สิบสอง เรื่องราวนะครับ คงจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับ ก็ขอพูดในเรื่องที่สำคัญของชาวลัคนาราศีกรกฎก่อนนะครับ ในเรือนเกิดของท่านนะครับ จะมีเรื่องเด่นๆเกิดขึ้นนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับ ดาวประจำตัวของท่านนะครับ ได้จรเข้าเรือนเกิดนะครับ และมีตำแหน่งนะครับเป็นเกษตราธิบดีประกอบกับเกิดจันทร์เพ็ญเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะต้องทำนายว่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับ ตัวชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ท่านจะ มีลาภผลนะต่างๆเข้ามาหาตัวท่านเองนะครับ ประกอบกับนะครับมี ดาวมีราหูนะครับ จรอยู่ในเรือนเกิดของท่านมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ จนถึงเดือนมกราคมนะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านใดนะครับ บางท่านอาจจะมีอาการเจ็บป่วยนะครับ ต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากราหูมาจากเรือนภพมรณะนะครับ ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ มีอาการเจ็บป่วยอยู่นะครับ แต่เมื่อถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะครับ อาการเจ็บป่วยดังกล่าวนะครับ มีโอกาสหายได้เลยนะครับ เนื่องจากตัวเองนะครับ เพ่นขึ้นมานะครับ ก็จะมีพลังนะครับ ในตัวเองสูงมากนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับสำหรับท่านนะครับ ที่มีการติดต่อนะครับ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างประเทศนะครับ ท่านอาจจะได้รับข่าวดีบางอย่างนะครับ จากแดนไกลนะครับ มาที่ตัวท่านเองนะครับ เพราะเนื่องจาก ดาว ตัวราหูนะครับ เป็นเรือนภพมรณะนะครับ ก็จะว่ากันด้วยเรื่องของแดนไกลนะครับ ท่านก็อาจจะได้รับข่าวดีบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ จากแดนไกลนะครับ หรือท่านใดนะครับทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของสุขภาพนะครับ พวกอาหารเสริมนะครับ หรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะครับ ร่างกายต่างๆนะครับ ก็อาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามานะครับ ที่ตัวท่านได้เช่นกันนะครับ ต่อมานะครับตัวท่านนะครับดาวจันทร์ดาวประจำตัวท่านนะครับ ในช่วงต้นเดือนนะครับ ก็คือวันที่หกมกราคมนะครับไปอยู่ในเรือนภพอริของดวงชะตานะครับก็จะทำให้ช่วงนั้นท่านอาจจะมีปัญหานะครับประมาณ สองถึงสาม วันนะครับในช่วงวันที่หกนะครับมกราคมหก เจ็ด แปดประมาณนี้ครับอาจจะมีปัญหาเรื่องราวที่จะต้องเกี่ยวข้องนะครับกับปัญหาความขัดแย้งบางอย่างครับหรือมีเหตุให้ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับข้องกับหนี้สินต่างๆหรือต้องไปเคลียร์หนี้เคลียร์สินหรืออาจจะไปต้องทวงหนี้ก็ได้นะครับแต่ในวันนั้นนะครับมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญนะครับเกิดขึ้นนะครับก็คือในวันที่หกมกราคมครับนอกเหนือจากดาวประจำตัวของท่านดับแล้วนะครับก็ยังมีเหตุการณ์สุริยคราสเกิดขึ้นนะครับในเรือนภพอริตรงนี้นะครับซึ่งเป็นวันเดียวกันก็ต้องทายว่านะครับถ้าทายดีนะครับก็ต้องทายว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับถ้าหากท่านมีปัญหาเรื่องหนี้สินอยู่นะครับ ในวันที่หกมกราคมนะครับปัญหาหนี้สินเหล่านั้นเนี่ยนะครับอาจจะมีเหตุให้ต้องจบต้องสิ้นนะครับท่านอาจจะสามารถเจรจาเรื่องหนี้สินต่างๆนะครับได้จนจบนะครับหรือไม่ก็ การ ไปทวงหนี้ของท่านนะครับก็อาจจะทวงได้นะครับหรือมีเหตุให้ต้องเคลียร์นะครับเสร็จสิ้นนะครับในสิ่งที่เกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องหนี้สินบางอย่างนะครับอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่มีปัญหาคู่ขัดแย้งกับคู่อรินะครับก็อาจจะมีเหตุให้นะครับได้จบปัญหาความขัดแย้งดังกล่าวได้เช่นกันนะครับหรืออริของท่านนะครับที่เคยเป็นศัตรูกันมานะเขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะครับจึงทำให้เขาต้องยุติบทบาทนะครับหรือหยุดความขัดแย้งไปเองไปเองก็ได้นะเช่นกันนะครับ ทีนี้เมื่อทำนายถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับเรือนภพอริแล้วครับต้องทำนายเรื่องต่อเนื่องไปอื่นๆอีกนะครับเนื่องจากว่าในเรือนภพอริครับมีดาวมาชุมนุมรวมตัวกันอยู่หลายดวงนะครับ ดาวดวงแรกนะครับขอพูดถึงดาว ที่เกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าดาวสหัชชะนะครับดาวสหัชชะของท่านก็คือดาวที่เป็นเรื่องของกลุ่มเพื่อน นะครับกลุ่มเพื่อนกลุ่มเพื่อนฝูงกลุ่มคนที่ท่านได้ติดต่อคบค้าสมาคมอยู่ด้วยก็คือดาวพุธนะครับดาวพุธนะครับมาอยู่ในตำแหน่งอริภพก็ก็ต้องทำนายว่าในช่วงต้นเดือนนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับถึงวันที่ยี่สิบมกราคมนะครับ ท่านอาจจะมีเหตุให้ขัดแย้งกับเพื่อนของท่านนะครับหรือกลุ่มก๊วนต่างๆที่ท่านได้มีการคบหาสมาคมอยู่อาจจะเกิดปัญหาความขัดแย้งกันการไม่ชอบใจกันอยู่ได้นะครับในช่วงต้นเดือนนะครับแต่หลังจากวันที่ยี่สิบมกราคมครับเรื่องดังกล่าวก็จะหมดไปนะครับจากความขัดแย้งนะครับเมื่อถึงวันที่ยี่สิบมกราคมจะกลายเป็นความร่วมมือบางอย่างนะครับ มาช่วยกันทำอะไรบางอย่างกับตัวท่านได้ครับอาจจะท่านอาจจะได้เพื่อนบางคนนะครับ มาร่วมหุ้นร่วมลงทุนอะไรกับตัวท่านได้เช่นกันนะครับเพราะว่า ดาวพุธนะครับได้ย้ายมาสู่เรือนปัตตนิในวันที่ยี่สิบมกราคมครับจากความขัดแย้งกันก็จะกลายเป็นเรื่องของการร่วมมือร่วมไม้กันลงทุนอะไรบางอย่างด้วยกันได้เช่นกันนะครับ ต่อมานะครับ เรื่องตัวดาวพุธนะครับนอกเหนือจากจะมาจากเรือนภพสายชาติแล้วนะครับดาวพุธก็ยังคงมาจากเรือนภพวินาศของดวงชะตานะครับ แล้วเมื่อวินาศของดวงชะตานะครับมาเข้าสู่ ภพอริภพของตัวท่านเองต้องทำนายว่านะครับในช่วงที่ดาวพุธอยู่ในตำแหน่งนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมครับไปจนถึงยี่สิบมกราคมครับ คนที่มีปัญหาขัดแย้งกับท่านหรือศัตรูท่านนะครับเขาจะวินาศของตัวเขาไปเองครับเขาอาจจะมีปัญหาบางอย่างของเขาเอง จนทำให้ ความปัญหาระหว่างท่านกับเขาได้จบลงไปก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับ วันที่ ยี่สิบ มกราคมพอดาวพุธย้ายเข้าสู่เรือนปัตตานีนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับในการที่ท่านจะได้ร่วมลงทุนทำอะไรร่วมกันกับเพื่อนนะครับ ในการคุยกันในการคุยกันเรื่องของผลประโยชน์นะครับก็ต้องให้ท่านคุยกันให้เคลียร์ดีๆนะครับเพราะว่า นอกจากจะมาดาวพุธจะเป็นเพื่อนของท่านแล้วก็ยังคงมาจากเรือนภพวินาศของตัวท่านเองเช่นกัน ก็อาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นครับจากการร่วมหุ้นร่วมลงทุนอันนั้นก็ต้องระมัดระวังดูเรื่องเอกสารสัญญาของตัวท่านให้ดีแล้วกันนะครับ ดาวดวงต่อมานะครับ ในเรือนภพอรินะครับก็คงมี ดาวเสาร์นะครับซึ่งมาจากเจ้าเรือนปัตตานีของท่านอยู่ในเรือนนี้นะครับอยู่มายาวนานครับอยู่มาตั้งแต่ ปลายปีหกสิบนะครับน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับยาวไปจนถึงกลางปีหกสิบสามนะครับจึงทำให้ปัญหา ความขัดแย้งระหว่างท่านกับคู่ครองของท่านนะครับยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับก็จะเป็นช่วงที่ เรื่องแฟนนะครับเรื่องคู่ครองนะครับก็อาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับตั้งแต่ที่ดาวเสาร์มาอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับก็ต้องทนทนนะครับ ก็ค่อยคุยกันไปนะครับคนที่จะอยู่ นะครับอยู่ได้ตลอดนะครับรอดฝั่งก็แสดงว่าท่านจะได้คู่แท้นะครับสำหรับคนที่อึดอัดจนทนไม่ไหวกันเลิกกันไปอันนี้ก็ต้องทำใจครับอาจจะไม่ใช่คู่แท้ของตัวท่านก็ได้ ดาวดวงต่อมานะครับเป็นดาวการเงินครับ ดาวอาทิตย์นะครับเป็นดาวการของชาวลัคนาราศีกรกฎอยู่ในตำแหน่งอริภพนะครับ นะครับมาตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมนะครับแล้วก็จะอยู่ตรงนี้นะครับไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมแล้วจึงจะย้ายเข้าสู่เรือนปัตตานีนะครับก็ต้องทำนายว่าเรื่องเงินเรื่องทองนะครับของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับในช่วงต้นเดือนครึ่งเดือนแรกเนี่ย ของเดือนมกราคมนะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหนี้สินนะครับได้บ้างมากๆเลยนะครับต้องระมัดระวังแล้วกันนะครับอีกเรื่องนึงนะครับท่านอาจจะถูก ถูกเบียดเบียนเรื่องเงินนะครับไปกับคนที่คิดขัดแย้งคิดขัดลาภหรือว่าคิดจะมาแย่งเงินแย่งทองจากท่านได้เช่นกันครับแต่ผมให้น้ำหนักไปที่เรื่องของการเคลียร์หนี้เคลียร์สินหรือว่าถูกตามทวงหนี้เกี่ยวข้องกับเงินมากกว่านะครับอันนี้ก็ เป็นแค่เฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคมดาวการเงินของท่านจะจรเข้าสู่เรือนปัตตนินะครับ ก็ต้องทำนายว่าท่านชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยมีเหตุที่จะต้องลงเงินลงทุนนะครับร่วมหุ้นนะครับไปกับเพื่อนของท่านหรือหุ้นส่วนของท่านก็ได้นะครับหรือในบางครั้งเนี่ยท่านอาจจะต้องใช้เงินไปกับแฟนของท่านหรือคู่ครองของท่านได้เช่นกันนะครับ ดาวดวงต่อมานะครับที่เกี่ยวข้องกันครับก็จะมีดาวศุกร์นะครับที่มาอยู่ในเรือนภพอรินะครับดาวศุกร์เนี่ยนะครับมาจากตำแหน่ง บริวารนะครับของของอ่ามาจากตำแหน่งพันธุของดวงชะตาท่านนะครับ พันธุของดวงชะตาท่านนะครับตรงนี้นะครับดาวศุกร์จะอยู่ในตำแหน่งอริภพตั้งแต่วันที่สามสิบมกราคมนะครับแต่ก่อนหน้านั้นนะดาวศุกร์นะครับอยู่ในเรือนภพ บริวารนะครับของดวงชะตาท่านนะครับก็แปลว่านะครับ ในช่วง ต้นเดือนมกราคมนะครับ ท่านจะมีความยินดีบางอย่างนะครับเกิดขึ้นมานะครับมันจะมาจากเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาของท่านก็ได้ท่านใดที่ นะครับ ได้มีการศึกษานะครับหาความรู้อยู่นะครับก็อาจจะมีได้ได้รับเขาได้รับข่าวดีนะครับคือสำเร็จการศึกษานั้นนะครับหรือท่านใดนะครับคาดหวังนะครับที่จะได้ประโยชน์บางอย่างครับจากเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะครับท่านก็จะได้รับข่าวดีในเรื่องนั้นนะครับอาจจะมาในแง่แบบลาภลอยก็ได้นะครับเช่น ขายที่ดินได้ในราคาที่สูงนะครับหรือ ขายรถที่ได้ประกาศขายไว้แล้วอะไรแบบนี้นะครับก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องดังนั้นไปนะครับบางท่านอาจจะได้ผลประโยชน์ลาภลอยหรือได้อะไรบางอย่างมาจากญาติพี่น้องของตัวเองหรือได้มาจากพ่อแม่ของตัวเองก็ได้ครับเช่นได้เงินสนับสนุนนะครับหรือได้ร่วมทำอะไรกันก็แล้วแต่ครับซึ่งถือว่าเป็นความยินดีบางอย่างเกิดขึ้นครับในระหว่างตัวท่านกับญาติพี่น้องของท่านก็ได้นะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ เรื่องของ เอ่อเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารของท่านนะครับปรากฏว่า มีดาวพฤหัสนะครับจรอยู่ในเรือนภพนี้ครับแต่ว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะครับมาจากเรือนภพอริของดวงชะตานะครับ และก็มาจากตำแหน่งเรือนภพสุภะของดวงชะตาด้วยนะครับก็จะมีสองอารมณ์นะครับ เรื่องของลูกนะครับหรือลูกน้องของท่านนะครับก็อาจจะมีปัญหาความดื้อนะครับที่จะปกครองกันยากอยู่นะครับแต่ในทาง ในทางดีนะครับก็จะเป็นไปได้ว่าท่านก็อาจจะได้รับการสนับสนุนนะครับ นะครับบางอย่างจากบุตรบริวารครับหรือท่านจะได้รับข่าวดีจากแดนไกลนะครับอาจจะมีคนต่างประเทศต่างชาติบางนะครับเขาได้เสนอข้อตกลงอะไรบางอย่างให้กับท่านไปนะครับหรือว่าสิ่งที่ท่านเคยดีลกันไว้มานานแล้วเนี่ยได้ได้รับผลตอบแทนสิ่งที่ท่านเคยดำเนินการไว้ก่อนหน้านั้นครับท่านก็ได้รับ รับรับรอยนะครับหรือได้ได้รับเรื่องที่ดีจากสิ่งที่ท่านได้เคยคุยกันไว้ล่วงหน้ากับคนต่างชาตินั้นมาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นข้อที่ดีนะครับ ต่อมานะครับ เรื่องของการงานนะครับของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับดาวการงานของดวงชะตาท่านนะครับ ในเดือนมกราคมนะครับยังคงอยู่ในเรือนภพสุภะนะครับก็แปลว่างานของท่านนะครับก็จะได้รับความชื่นชมนะครับได้รับการสนับสนุนนะครับโดยที่ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมานะครับท่านอาจจะได้รับผลประโยชน์บางอย่างนะครับเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติอีกเช่นกันนะครับเพราะว่าดาวการงานไปอยู่ในเรือนภพสุภะก็จะได้รับคำชื่นชมยินดีนะครับได้มีชื่อเสียงบางอย่างเกี่ยวข้องกับการงานรวมถึง นะครับอาจจะได้รับข่าวดีนะครับบางท่านอาจจะสามารถที่จะได้ไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับก็ได้เช่นกันครับตามที่ท่านคาดหวังเอาไว้นะครับ ในเรือนภพการงานของท่านเองนะครับ ยังคงปรากฏ มีดาวมฤตยูนะครับจรอยู่ในเรือนภพนี้นะครับมาตั้งแต่นะครับสองปีที่แล้วนะครับและจะอยู่ต่อไปอีกห้าปีนะครับก็ต้องทำนายว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับจะมีความเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องการงานนะครับ หรือมีความกดดันอะไรบางอย่างนะครับที่ท่านต้องปรับตัวนะครับ ให้เข้ากับองค์องค์กรของท่านนะครับหรืองานของท่านนะครับซึ่งคำเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนะครับมักจะมาในรูปแบบที่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือความทันสมัยนะครับบางอย่างนะครับที่ท่านต้องเปลี่ยนแปลงตามเขาให้ทันนะครับไม่เช่นนั้นเรื่องงานของท่านก็จะลำบากนะครับหรืออาจจะมีอุปสรรคทางการงานเยอะ ครับแต่ถ้าท่านปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวไปตามสิ่งที่เปลี่ยนไปได้เนี่ยท่านก็จะอยู่ นะครับในองค์กรนั้นได้นานครับหรือธุรกิจนั้นได้นานมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎ เรื่องการเงินนะครับดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎก็คือดาวอาทิตย์นะครับในช่วงแรกได้พูดไปแล้วนะครับว่า ดาวการเงินของท่านนะครับไปจรอยู่ในเรือนภพอริก็มีเหตุให้ต้องใช้เงินนะครับหรือมีเงินที่ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องหนี้สินนะครับไม่ว่าจะใช้หนี้เขานะครับหรือไม่ก็ไปทวงหนี้เขาเป็นไปได้หมดนะครับหรือมีคนมายืมตังค์ท่านนะครับมา เอาเงินไปใช้มากู้เงินจากท่านก็ได้เช่นกันครับตรงนี้ก็มีเหตุให้ต้องเกี่ยวข้องนะครับเอาเงินไปใช้ในเรื่องของหนี้สินนะครับหรือไม่ก็ไปให้เขายืมเป็นแบบนี้ได้หมดนะครับแต่หลังวันที่สิบสี่มกราคมนะครับเงินของท่านนะครับจะถูกใช้ไปกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การร่วมหุ้นร่วมลงทุนนะครับกับเพื่อนของท่านก็ได้นะครับหรือว่ามีเหตุให้ใช้เงินนะครับ ร่วมลงทุนนะครับ ไปกับคู่ครองก็ได้นะครับแต่ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับเนื่องจากดาวการเงินของท่านครับไปอยู่ร่วมกับ ดาว เจ้าเรือนภพวินาศครับต้องระมัดระวังในการบริหารเงินให้ดีนะครับอาจจะมีปัญหาบางอย่างจนอาจจะทำให้เงินของท่านช็อตได้ต้องระมัดระวังครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ในเรื่องโชคลาภนะครับของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ดาวโชคลาภของท่านก็คือดาวศุกร์ครับ ในช่วงต้นเดือนครับดาวศุกร์อยู่ในเรือนภพ ปุตตะนะครับก็ท่านจะได้ โชคดีบางอย่างเกิดขึ้นมาได้เลยนะครับเนื่องจากว่าดาวโชคลาภนะครับอยู่ในเรือนภพ ลาภลอยก็ต้องทำนายว่าท่านก็จะมีรายได้บางอย่างที่เข้ามาแบบฟลุกๆนะครับตรงนี้ก็ดูไว้นะครับถ้าท่านได้มีการทำอะไรมาก่อนหน้านั้นนะครับได้มีการตกลงทำงานนะครับทำธุรกิจหรือว่าทำงานเสริมต่างๆครับสิ่งที่ได้รับตอบแทนมาก็จะมาให้ถึงท่านในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมเลยนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับ หลังในช่วงวันที่สามสิบมกราคมนะครับ ดาวโชคลาภของท่านจะจรเข้าสู่เรือนภพอรินะครับก็ต้องทำนายว่าในช่วงตั้งแต่วันที่สามสิบมกราคมให้ระมัดระวังนะครับ การทำงานหารายได้โชคลาภของท่านนะครับ อาจจะถูกคนมาขัดแย้งนะครับ หรืออาจจะถูกคนมาเบียดเบียนนะครับ สิ่งที่ท่านควรจะได้อาจจะถูกเบียดเบียนไปแบบนี้ก็ได้เช่นกันครับ ก็ต้องระมัดระวังในบางท่านนะครับ หาก มีการกู้ยืมเงินนะครับ จากสถาบันการเงินนะครับ ก็จะสามารถที่จะได้รับอนุมัติเงินกู้ได้เช่นกันนะครับ ในช่วงตั้งแต่วันที่ สามสิบ มกราคมนะครับ ถ้าจะต้องกู้เงินครับ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการอนุมัติเรื่องนั้นได้นะครับ สำหรับข้อที่ต้องเตือนนะครับสำหรับ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ก็คือเนื่องจากนะครับในวันที่ หก มกราคมนะครับ จะเกิดนะครับ สุริยคราสนะครับอยู่ในเรือนภพอริของตัวท่านนะครับ และยังเกิดเหตุการณ์จันทร์ดับนะครับในวันเดียวกันครับก็คือ หก มกราคม ก็ให้ท่านนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ท่านใดนะครับทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะครับ กับเรื่องการกู้ยืมเงินครับ อาจจะเป็นการให้ท่านเนี่ยอาจจะปล่อยกู้ให้คนอื่น ก็ให้ระมัดระวังปัญหาหนี้เสียนะครับ หรือว่า ไอ้เงินกู้นะครับที่ท่านได้ปล่อยไปนะครับ อาจจะมีปัญหาทวงไม่ได้นะครับ แต่ข้อข้อดีคือเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นนะครับอยู่ในช่วงเวลาเดียวนะครับ คือวันที่ หก มกราคม ดังนั้นในวันนั้นขอให้ท่านนิ่งๆไว้ดีกว่านะครับ ถ้ามีใครจะมายืมตังค์นะครับ ก็อย่าไปให้เขายืมแล้วกันครับ ผมแนะนำให้ท่านอยู่เฉยๆนิ่งๆดีกว่าสำหรับในวันที่ หก มกราคมนะครับ ถ้าทำอะไรไปก็มีแต่โอกาสที่จะเสียหายมากขึ้นนะครับ สำหรับในบางท่านนะครับ กรณีที่ท่านมีคนคิดร้ายอยู่นะครับ หรือมีอริ นะครับ ที่จะมาคอยขัดแย้งท่านนะครับ หรือมีปัญหากับท่าน ก็ต้องทายดีนะครับว่าอริรายนั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหา ทำให้เขายุติบทบาทเองก็ได้เช่นกันครับ เพราะเกิด สุริยคราสในเรือนภพอริก็จะทำให้อริของเรานะครับ ต้องยุติบทบาทอะไรออกไป นะครับ ได้เช่นกันนะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ที่ ต้องการนะครับทำพิธีกรรมในการขอเงินจากพระจันทร์นะครับ ซึ่งดาวพระจันทร์ก็เป็น ดาวประจำตัวท่านเช่นกันครับ ก็แนะนำว่าในวันที่ หก มกราคมนะครับ สามารถทำพิธีกรรมนี้ได้นะครับ โดยวิธีการง่ายมากครับ เพียงแต่ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ให้ท่านกดเงินสดนะครับมามากๆนะครับ กดมาตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคม แล้วก็นำใส่กระเป๋าสตางค์ของท่าน แล้วก็รูดซิปปิดไว้ให้แน่นเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เช้าวันที่ หก มกราคม ให้ท่านไปทำบุญตักบาตรนะครับ แล้วก็อธิษฐานขอพรจากพระจันทร์นะครับ ข้าพเจ้านาย ข้าพเจ้านางสาว จุดๆๆ ขอ โชคลาภ ขอพร ขอเงิน ขอทอง จากพระจันทร์ ขอให้ข้าพเจ้ามีเงินมีทอง ท่านต้องการเท่าไหร่ท่านก็อธิษฐานไปเลยนะครับ ขอให้บังเกิดผลตรงนี้นะครับ หลังจากอธิษฐานเสร็จแล้วนะครับ กระเป๋าสตางค์ที่มีเงินเต็มกระเป๋าใบนั้นเนี่ย ท่านต้องห้ามนำเงินออกมาใช้นะครับ ทั้งวันเลยนะครับ ในวันที่ หก มกราคม หากท่านจะใช้เงินนะครับ ในการเอาเงินมาใช้ในชีวิตประจำวันขอให้เตรียมออกมาไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะครับ แต่เงินที่อยู่ในกระเป๋าห้ามหยิบใช้เด็ดขาด ที่สำคัญคือกรณี ท่านต้องจ่ายหนี้หนี้สินอะไรต่างๆในวันนั้นขอให้เลื่อนจ่ายนะครับหรือมีคนมาทวงหนี้ท่านท่านอย่าหลงกลไปจ่ายเงิน ทวงหนี้ที่เขาทวงมานะครับเราต้องห้ามครับในวันนั้นเราต้องอยู่นิ่งๆนะครับขอให้เงินเต็มกระเป๋าของเราไว้ก่อนและห้ามหยิบเงินในกระเป๋าตังค์นั้นใช้ด้วยนะครับพิธีกรรมนี้จะเสร็จสิ้นก็ต่อเมื่อเช้าวันที่เจ็ดมกราคมครับเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาในเช้าวันที่เจ็ดมกราคมพิธีกรรมขอเงินจากพระจันทร์ก็จะเสร็จสิ้นนะครับโดยสมบูรณ์ สุดท้ายนี้นะครับช่อง SAWANG HORA ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอดท่านใดต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวนะครับขอให้ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ห้า สอง แปด เก้า แปด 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 ท่านใดใช้โปรแกรม ไลน์ นะครับขอให้ทักมาที่ ไลน์ ไอ ดี เอส ดับเบิลยู สี่ ห้า หก ท่านใดต้องการติดตามข่าวสารนะครับขอให้ติดตามได้ที่เพจ SAWANG HORA นะครับ สุดท้ายนะครับช่อง SAWANG HORA ขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยการกด Subscribe นะครับหรือกดแชร์ก็ได้นะครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอดสวัสดีครับ